คิดอันนาอันดา
จะมาแกะของ
จะมาแกะของเล่นกันนะคะ วันนี้อันดาอันนามีของเล่นมาใหม่ด้วยแหละ
โอ้อันดานาซื้อของเล่นมาใหม่เหรอคะ
โอเคแกะตรงไหนนะแกะข้างบนอันดา
อันดาเจอแล้ว
นี่
เอ้ยจ้ะ ว้าว เอาออกมากันดู
โอ้ ของที่เราจะเจออันแรกเลยก็คือนี่นะคะ โอ้โหสวยที่สุดเลย
อะไรอะคะ
เป็นสมุดดูสิ
เป็นสมุดบาร์บี้เหรอคะ
อันนี้เป็นเจ้าค่ะชายนะคะ
อ๋อสมุดบาร์บี้แล้วก็เจ้าชายนะคะ
เจ้าชาย เป็นแบบนิทานนะคะ
เป็นนิทานเหรอคะอันนา
ใช่ค่ะของอาดาจะมีเกมด้วยนะคะ
ไหนคะของอันดาเป็นแบบไหนคะ
นี่เป็นที่ระบายสีพวกเกมระบายสี
อ๋อของอันดาเป็นสมุดอ๋อมีเกมข้างใน
แต่ของอันนาเป็นแบบก็มีเกมเหมือนกันแต่ว่าอันนาไม่รู้ว่าอยู่หน้าไหนนะคะลองมาแกะอันนี้ก็จะมี
แพ็คนี้เยอะนะคะ
ไหนคะข้างในของอันดาเป็นยังไงบ้างคะ
แต่ยังไงเราก็ลองใช้ด้วยกันอยู่แล้วนะคะ
อ๋อเล่นด้วยกันใช่ไหมคะขอดูของอันนาหน่อยได้ไหมคะเป็นยังไงคะ
มีเครื่องสำอางด้วย
อ๋อของอันนาเป็นแบบเครื่องสำอาง
เดี๋ยวเราลองแกะกันดูเลยดีไหมคะ
ค่ะ
แกะแบบนี้นะคะอย่างแรกถ้าแกะแบบไม่ดีมันอาจจะพังนะคะเราก็
อ๋อต้องแกะดีๆใช่ไหมคะ
ค่อยๆแกะไปเรื่อยๆไม่ต้องลีลารีบร้อนอะไรแบบนี้นะคะไม่ต้อง
กระดาษยัง
บอกเลยว่าไม่ต้องนะคะไม่ต้องไม่ต้องนะคะไม่ต้องนะคะไม่ต้องนะคะ อันนาช่วยอันดา อันนาช่วยอันดาก่อนนะคะ
ว้าย
อันดาจะเลี้ยงด้วย มาแกะเลี้ยงก่อน
อุ้ย แล้วป๊อปอิดรองเท้าแก้วฉันล่ะ
ก็อยู่กับอันดาไง
ไม่ใช่
ใช่
ไหนล่ะ
นี่ของอันดา เอาไปสิเอาไป ยังไม่ได้แกะเลยนะคะอันนี้
อุ้ยสติกเกอร์น้อง ว้าว
เลี้ยงด้วยสิไม่เลี้ยงเลยนะตัวเอง อันดาเปิดอันนี้กันไหมว่ามีข้างในของ
อุ้ย ว้าวอันนี้เป็นสมุดอ่ะ
ของอันดากล่องเปล่า อุ้ย
อันนี้เป็นสมุดเป็นโพสต์อิทนะคะ
เป็นรูปนี้เลย
อุ้ย ของอันนา เครื่องสำอางเดี๋ยวอันนาเกิดดูสิ โอ้ ดูสิคะ
ไหนเป็นเครื่องสำอางแบบไหนคะ อ๋อแบบนี้นะคะ
ไหนอันดาขอลองหน่อยได้ไหม
ได้ลองไปเลยงั้นอันนาขอใช้ด้วยนะ ยิบ
โอเค
มีลิปสติกด้วยนะคะนี่
ทาปาก
อ่าฮะ ทำไมมันเป็นแบบนี้
อันดาปะแบบนี้สิ นี่ก็ทาเลย
ทาปากแล้ว
ทาอันไหนก็ได้อันดา
นี่มันไม่ใช่ลิปสติกนะ
อันนี้เป็นลิป อันนี้คืออะไรอ่ะ ลิปเหรอ น่าจะนะ อันนี้คือ อ๋อ น้ำยาทาเล็บนะคะ
ทาลิปสติก มันตลกอ่ะ
อันนาขอยืมหน่อย อันนาจ้า อันนาชอบสีแดงมาก
อุ้ย ลืมไปบอก โทรศัพท์
มีโทรศัพท์ด้วยนะคะนี่
ฮัลโหล ทุกคนอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ที่บ้านกันหมดเลยค่ะ
ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอันนาลองส่องกระจกดูสิว่าหน้าตาเป็นไง
เป็นยังไงคะไหนดูซิไหนให้หมามาดูซิ
อ้าว สวัสดีทุกคน เปิดกล้องหน่อย
โอ้สวยเลยค่ะนี
อ๋อเห็นแล้ว ง่ายสวัสดี
่
อยู่บ้านใช่ไหม อ๋อ ใช่งั้นเหรอ
เดี๋ยวดูอันดาแต่งหน้าสวยไหมคะ
แป๊บนึง
สวยเลยนะคะนี่
วางสิอันดา จัดเรียงดีๆหน่อย พอดีว่า เรามีอีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกทุกคน เรามี นี่
อ๋อของเล่นของ EQ นะคะทุกคน
แกะ
อ้าวแล้วคืนนี้อันดานานอนที่ไหนกันนะคะ
นอนในนี้เต็
นอนในเต็นท์เหรอคะ
น เดี๋ยวอันนาแกะของเล่นของคิวก่อนนะ คิวแกะ
EQ ก็มาแล้วนะคะ
คิวมาเดี๋ยวเจ๊แกะของเล่นของคิวก่อนนะ
EQ EQ เข้านอนแล้วเหรอครับ
โอ้โห ของคิวอย่าง
EQ ไปนอนแล้วเหรอครับ
เท่อะอย่างเท่ มาเดี๋ยวอนนา ก็เดี๋ยวอนนาลองประกอบเล่นก่อนนะ
ลิปสติก
อันดานา
อะไรเหรอ
EQ เข้านอนแล้วนะคะ
รู้แล้วครับบ๊ายบาย
บายบา ย บายบายครับอันดานาได้เวลาเข้านอนแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปนอนแกะของเล่นยังไม่เสร็จ ทุกคนชอบของเล่นกันใช่ไหมคะ
นอนได้แล้วครับ EQ มาตามแล้ว
แล้วถ้าเกิดใครกดติดตามจะเอา
EQ มาตามแล้วครับ
ของเล่นตัวไหนก็เอาไปได้
อาเจ๊มาใหม่อยู่ลูก
มามีเลโดเล
อุ๊ยอันนี้ของเล่นของ EQ ใช่ไหมคะอย่างหนึ่ง
เรามาร้องรำทำเพลง
เลย
เอาเลย
ถ้าใครที่กดติดตามช่องเรา
อีกอย่างหนึ่งของน้องอยู่ไหนเนี่ย
เจ๊น่ะลูก
ถ้าใครที่กดติดตามช่องเรา
ขอเล่นอันใหม่ค่ะ
แต่ที่ว่ามันเป็นของเล่นของการใหม่
การใหม่
คิวตื่นเลยลูก คิวตื่นแล้ว
น้องตื่นมาแล้วค่ะ
นี่ของเล่นของคิว
เอาไหนคิวเล่นมาครับมาสอนน้องเล่นด้วยลูกสอนน้องเล่นด้วย
อันนี้เล่นไหน ให้คิวด้วย
อันนาง่วงนอนแล้วใช่ไหม ได้เวลานอนแล้วคะเด็กๆ
ไม่บูเครื่องสำอางเก็บเครื่องสำอาง
ค่ะ ถึงเวลาเข้านอนเราก็ต้องเก็บของให้เรียบร้อยนะคะ
อันนามีกระเป๋าใส่เครื่องสำอางอยู่
อีคิวเข้านอนยังครับ
ใส่ด้วยสิ
อีคิวเข้านอนแล้วนะครับ
กระเป๋าใส่เครื่องสำอาง
เอาของเล่นไปนอนด้วยนะครับ
อันนาเอากระเป๋ามา เดี๋ยวเรามา ปิดได้ไหมปิดได้ ส่วนอันนี้ล่ะจะใส่แล้วเราขอตัวไปนอนกัน
ไป อันดาอันนาอีคิวมาตามไปนอนแล้วลูก ไปเข้านอนได้แล้วค่ะลูก
กระเป๋าใส่เครื่องสำอางนะคะ งั้นเดี๋ยวเราวางไว้เดี๋ยวเราเอาเข้าเต็นท์ได้ไหม
ไปแล้วนอนได้แล้วลูกไปเด็กๆนอนได้แล้วค่ะอีคิวมาตามหลายรอบแล้วนะคะ
วางกระเป๋าไว้ข้างหน้านั่นแหละแล้วก็เข้าอุ้ยที่เข้าอยู่ตรงไหนเนี่ยอันดาอยู่ตรงนี้โอ้ยอะไรอ่ะอยู่นี่ อยู่นี่
นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ
บายบาย แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะถ้าใครกดไลค์จะได้ของเล่นนะคะ น่ารักถ้าอยากได้ของเล่นกดไลค์นะคะ กดไลค์นะคะกดไลค์กดไลค์
บ๊ายบายค่ะอีคิ
แล้วก็กดคิวบอกว่ากดไลค์กดแชร์คิวพูด
ว